สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะมาพบกับน้องไอซ์เช่นเคย วันนี้นะคะน้องไอซ์จะพาทุกคนเนี่ยไปฟาร์มแกะพัทยานั่นเอง แต่ก่อนที่ทุกคนนะคะจะไปรับชมรับฟังนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้น้องไอซ์ด้วยนะคะไปงั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย อ่าอันนี้นะคะเป็นฟาร์มแกะพัทยานะคะ นี่วันนี้นะคะน้องไอซ์ก็พาทุกคนเนี่ยมาเที่ยวฟาร์มแกะพัทยานั่นเอง นี่นะคะ ฟาร์มแกะพัทยาค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่มีที่ปั่นจักรยานด้วยนะ คือเขาจะทุกคนเห็นถาดไหมคะแล้วเขาจะให้เราเนี่ยเอาผักนะคะ ไปใส่ถาดตรงนี้ แล้วเราก็ต้องปั่นขึ้นไปนะคะ นี่มันก็จะมีแกะอยู่ข้างบนนะคะ แกะเนี่ยเป็นฟาร์มแกะนะคะ เขาก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นฟาร์มแกะซึ่งจะไม่ให้แกะอยู่ในคอกนะคะ เขาจะปล่อยแกะให้ออกมาเดินเลย นี่ นี่นะคะน้องไอก็เหวี่ยงผักใหญ่เลยนะ มีแกะมากินไหมนะ โอเค นี่นะคะ มีแบบว่าของเล่นอะไรเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็สนุกสุดๆไปเลย นี่นะคะ นี่ก็เป็นโซนซื้ออาหารได้นะคะ ซื้ออาหารนี่น้องไอก็ป้อนนะ นี่เป็นไงล่ะ มีแกะเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่ตามาหาหมูกันบ้างนะคะ นี่ดูหมูสิ น่ารักสุดๆไปเลยนะคะ หมูตากแดดด้วยนะ นี่ตัวนี้นะคะ บางตัวก็นอนนะ บางตัวก็รีบเข้ามาหาอาหารเลยนะคะ นี่เป็นไงล่ะ มีหลายคอกมากๆเลยนะคะ แต่เขาจะปล่อยออกมาแค่สัตว์เฉพาะแกะเท่านั้นนะ ทุกคนดูสิ ว้าย วันนี้นะคะน้องไอมาให้อาหารกวางด้วยนะ ทุกคนดูสิ มันกัดกันด้วยนะคะ พอน้องไอให้ไปอ่ามาที่โซนกระต่ายต่อเลยนะคะ นี่น่ารักสุดๆไปเลย นี่นะคะ กระต่ายกระต่ายกินแครอทนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เขาให้เข้าไปข้างในได้ด้วยนะคะ แต่น้องไอไม่ได้เข้าเด้อ มามาต่อกันที่เครื่องเล่นอันนี้กันค่ะ นี่ อันนี้นะคะคือแบบมันโคลงเคงมากเลยน้องไอขาสั่นใหญ่เลยนะคะ ให้เดินบนแท่นไม้นี้นะ นี่ แล้วก็มีให้เดินบนชั่วเชือกอีกนะคะ เดี๋ยวพาไปดูเลยค่ะ นี่ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ชึบ อีกใจเดียวไป ชึบเย้ถึงแล้วนะคะอ่ามาเดินบนเชือกกันต่อนี่นะคะ ก็เป็นเชือกให้เราเดินได้เลยนะคะ นี่ต้องคอยมองทางด้วยนะคะ ไม่ใช่ตกลงไปไม่รู้ด้วยนะ โอเคใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วไปกันเลย เย้น้องไอนะคะถึงแล้ว นี่เป็นไงล่ะ มานั้นเดี๋ยวน้องไอนะคะ จะพาทุกคนเนี่ยขึ้นไปดูข้างบนกันต่อเลยนะคะ อันนี้ค่ะเป็นบ้านไม้นะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปแล้วก็จะโบกมือบายบายข้างบนด้วยนะคะ นี่เราเจอน้องไอตรงนี้ได้เลยนะ ที่นี่นะคะเหมาะสมกับเรา สำหรับเด็กมากเลยนะคะ คือแบบของเล่นเยอะสุดๆ ชิงช้าก็มีนะคะ สนุกสุดๆไปเลย อ่ะ มานี่นะคะ เป็นเกี่ยวกับดิสนีย์นะคะ เป็นบ้านของดิสนีย์นะ นี่ไปกันเลย นี่นะคะ มาดูบ้านนี้ก่อน อ่ะ เลี้ยวมาเลย นี่นะคะ น้องไอก็ควักมือเรียกใหญ่เลยนะ นี่นะคะ เป็นบ้านของหนูน้อยหมวกแดงนั่นเอง นี่น้องไอก็โบกมือบ๊ายบายไปหนึ่งแล้วนะ อ่ะ ข้างในมีอะไร มีหมาป่านะคะ ที่นอนเป็นคุณยายนะ นี่ดูทางหน้าต่างเลยนะคะ เขาทำเหมือนสมจริงสุดๆไปเลย โอเคค่ะ ต่อมาอะไรเนี่ย เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเจ้าหญิงแบบนี้เลยนะ คือแบบมีหลาย แบบมีหลายคนมากเลย สุดยอดไปเลยนะคะ เขาทำดีมาก เอาจริงๆเลยนะคะทุกคน นี่มีกระต่ายด้วย น้องไอซ์เป็นคนชอบสัตว์เป็นกระต่ายมากเลยนะคะ แล้วก็มาหาช้างค่ะ แปะมือกับช้างไปหนึ่ง แล้วก็มาหาเจ้าหญิงสโนไวท์ค่ะ คนแคระทั้งเจ็ดเนาะ นี่ นี่ค่ะ เจ้าหญิงก็สวยมากๆเลย ข้างในมีอะไรนะ มีเตียงนอนนะคะ แล้วก็โต๊ะ นี่ นี่นะคะ คนแคระทั้งเจ็ด ดูสิ นี่ค่ะ เจ้าหญิงสโนไวท์ เออ สวยมาก มาไปกันต่อเลยค่ะ จะมีอะไรบ้างเนาะ นี่นะคะ มีปราสาทด้วยนะคะ ทุกคนเนาะไอเดี๋ยวน้องไอจะพาทุกคนไปดูปราสาทด้วยสุดยอดไปเลยนะคะ ปราสาทจะมีเจ้าชายอยู่ข้างบนเนี่ยนะ อยากรู้ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวน้องไอพาไปดูค่ะ นี่นะคะ ใครอยากไปเนี่ยก็ดูคลิปน้องไอก่อนก็ได้นะคะ นี่มีมังกรด้วยนะ มังกรนะคะ สีสวยสุดๆไปเลยค่ะ ตัวก็ใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่ นี่จะพ่นไฟออกมาได้นะ เจ๋งสุดๆไปเลย อ่ะ มาดูปราสาทกันต่อเลยค่ะ มาดูกันนะคะว่าขึ้นไปจะมีอะไรกันเนาะ มาขึ้นมาได้เลย เป็นไงล่ะ น้องไอก็ขึ้นเลย นี่ค่ะ มีเจ้าชายขึ้นมา มีเจ้าชายนะคะ นี่ สุดยอดมากๆเลยนะคะ ต้นไม้เขามีหลายต้นเหมือนกันนะ ธรรมชาติดีสุดๆ นี่นะคะ ประมาณนี้เนาะ ใครอยากรู้ว่ามีอะไรอีกนะคะ น้องไอซ์จะพาดูไม่หมดนะคะ ใครอยากรู้ก็ต้องมาดูกันเองนะคะ อ่าถ้าใครถามค่าเข้านะคะ เด็กนะคะก็จะค่าเข้าประมาณสักเจ็ดสิบค่ะ ผู้ใหญ่หนึ่งร้อยบาทนะคะ แต่มีการแสดงโชว์ของน้องหมานะคะ ก็คนละหนึ่งร้อยบาทค่ะ แต่น้องไอซ์ไม่ได้ไปดูการแสดงโชว์นะคะ พามาทัวร์แค่นี้ก่อน นี่ นี่นะคะ แล้วก็มีให้หลบแดดได้ด้วยนะ เผื่อใครร้อนนี่ เนี่ยค่ะ ข้างในก็จะมีภาพวาด เขาวาดแบบได้สวยแล้วก็เจ๋งสุดไปเลยนะคะ นี่แล้วก็มาดูเจ้าชายกบกันนะคะ มีใครเห็นเจ้าชายกบไหม นี่ไงเจ้าชายกบเป็นไงล่ะคะ ไป นี่นะคะ เจ้าชายกบดูสิ นี่ นี่นะคะ นี่เป็นไงล่ะ อ่ะ ไปต่อเลยค่ะ นี่ค่ะเป็นพินอคคิโอนะ นี่นะคะ เป็นไงล่ะ เป็นคนที่ชอบพูดโกหกนะคะ จมูกก็จะยาวๆนะ นี่ โห ต้นอะไรเนี่ยใหญ่สุดๆไปเลยนะ ใครดูช่วยคอมเมนต์บอกน้องไอด้วยนะคะ โอเค นี่มียักษ์ด้วยนะ โอ้โห ยักษ์ตัวใหญ่สุดๆไปเลยนะคะ นี่ โอเคค่ะ แล้วก็มีรถไฟด้วยนะคะ รถไฟคนละสี่สิบบาทค่ะ นี่น้องไอก็ไปขึ้นด้วยนะ สนุกมากๆเลย นี่นะคะน้องไอก็โบกมือบ๊ายบาย โอเคนี่ค่ะ เป็นตั๋วรถไฟนะ นี่เป็นไงล่ะ นี่นะคะ โอ้โห เขาก็จะพาเรานะคะ วนรอบอันนี้หนึ่งรอบนะคะ นี่เป็นไงล่ะ เราก็จะได้ชมวิวด้วยนะคะ เผื่อใครเหนื่อยก็มานั่งพักตรงนี้ก่อนได้นะคะ โอเค มีอะไรเนี่ย แกะนะคะ แกะน่ารักสุดๆไปเลย นี่ ไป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  โอ้โห มีคอกแกะด้วยนะคะ สุดยอดไปเลย โอเค โอเคค่ะ นั้นก็สำหรับวันนี้นะคะ น้องไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แต่ก่อนที่น้องไอจะไปเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งเป็นกำลังใจให้น้องไอด้วยนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมมาเที่ยวกันนะ สนุกสุดๆไปเลยค่ะ